อ่ะ มาต่อกันในคลิปที่สองนะคะ เรามาพิสูจน์ข้อสามกัน เราต้องพิสูจน์ทั้งสองอย่างคือ เอาง่ายๆ เขาเขาให้พิสูจน์ว่ามุม K เท่ากับ M เนี่ย มุม K เท่ากับ M ของด้านนี้นะ ของรูปนี้ก่อน เอ่อ J K O กับนี่รูปนี้ กับอีกรูปหนึ่งคือ รูปใหญ่ นี่ L K L K O กับ L M O โอเคนะ มา เริ่มก่อนกันที่มาดู ดูรูปไปด้วย ข้อหนึ่งเนี่ยครูให้ J K J K J K เท่ากับ J M อ่า J K เท่ากับ J M อ้างมาจากไหน อ้างมาจากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าว และไอ้ที่ครูยังไม่ได้เขียนไปเนี่ย เอ่อ นิยามของมันคือมีอีกอันหนึ่ง จำได้ไหม น่าจะจำได้แหละ ที่บอกว่าด้านติดกันมีขนาดเท่ากัน เนาะ รูปว่าว สอง นี่ไง มันด้านติดกันใช่ไหม ข้อสอง นี่ เค แอล เท่ากับ เอ็ม แอล เค แอล เท่ากับ เอ็ม แอล มันติดกันเท่ากัน โอเคนะ สมบัติของรูปสี่เหลี่ยม รูปว่าวเช่นกัน อะไรเท่ากันอีกที่เราเห็นได้ชัดเลย นี่ไงคะ เจ แอล เท่ากับ เจ แอล เพราะใช้เป็นด้านร่วม ทีนี้จะได้แล้วนะ เท่ากัน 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 นี่ นี่ ได้หรือยัง เท่ากันทุกประการเนาะ อ้างจากนิยาม หรืออ้างจากที่เรากำลังพิสูจน์อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ ข้อสี่ สามเหลี่ยม J K L เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม J M L รูปสามเหลี่ยมสองรูป มีความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้าน เส้นมันอาจจะใหญ่ไป ด้าน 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 โอเค นะคะ ต่อไป ตรงเนี้ยเราได้แล้วนะ ข้อห้า มีอะไรอีก อ่า พอมันเท่ากันทุกประการใช่ไหม เราก็ไปนึกถึงที่มันสมในกัน อ่า ข้อห้า K J L เท่ากับ M J L K J L เท่า K J L เท่ากับ M J L มันสมในกัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่านี่ไง ด้านนี้ไง พวกนี้ไง นี่ อ่ะ ก็บอกว่ามุมที่สมในกันของสามเหลี่ยม J K L กับกับสามเหลี่ยม J M L ทุกอันเราอ้างหมดเลยนะ เดี๋ยวครูจะอ้างทุกมุมเลยนะ แล้วก็มีด้านด้วย อ่ะ ต่อไป อืม ใช้สีเดิมแล้วกัน เพราะเขาอ้างจากข้อสี่หมดเลยนะคะ ข้อหก มีอะไรอีก อ๋อ นี่ไง K L J เท่ากับ M L J ก็เหมือนกัน มุมที่สมในกันของสามเหลี่ยม J K L กับสามเหลี่ยม J M L เราอ้างมาจากข้อนี้หมดเลยนะคะ นักเรียน ข้อเจ็ด J K เท่ากับ J M ก็เหมือนกัน แต่นี่เป็นด้านที่สมในกันของสามเหลี่ยม J K L กับสามเหลี่ยม J M L ข้อแปด มีด้านไหนอีก อืม K เค แอล เท่ากับ เอ็ม แอล ด้านที่สมในกันของสามเหลี่ยม เจ เค แอล กับสามเหลี่ยม เจ เอ็ม แอล อ่า โอเค ถัดมา เรามาดูตรงนี้นะ ดูทีอัน เอ่อ L O K J O K J O M K O L M O L ทั้งหมดล้วนเป็นมุมฉากเนาะ เดี๋ยวเรามาเขียนกันไล่นะ ทีละมุม เอาจากข้างบนก่อน นี่ นี่ J O K เท่ากับ J O M เท่ากับ K O L M O L เท่ากับ J ไม่ใช่ J แล้ว K O L เท่ากับ M O L อ่า ทั้งหมดนี้เท่ากับ เก้าสิบ องศา นะคะ ต่อไปข้อสิบ เราจะได้ว่าสามเหลี่ยม เจ โอ เค เนี่ย มันเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม เจ โอ เอ็ม โอเคนะ ครูจะเขียนว่า รูปสามเหลี่ยมมีความสัมพันธ์กันแบบอะไร มุมด้านมุม อ่ะ หนูดูตรงนี้ เดี๋ยวครูให้ดู เจ โอ เค กับ เจ โอ เอ็ม ดูดูนะ เจ โอ เค เจ โอ เอ็ม อ่ะ แบบ ม ด ม สิบเอ็ด ก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม เค โอ แอล เท่ากันทุกประการกับ เอ็ม โอ แอล อันนี้รูปสามเหลี่ยมมีความสัมพันธ์แบบมุมด้านมุมเหมือนกันจากที่เราพิสูจน์มานะคะ ดังนั้น ดังนั้นข้อ สิบสอง เราก็สรุปได้ว่า J K O เท่ากับ J M O และ L K O เท่ากับ L M O มันค่อนข้างละเอียด คือจริงๆแล้วอะ ถ้านักเรียนมองรูปออกจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยเนาะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ ค่อยๆมองภาพตามครูไป เราให้เหตุผลด้วย เพราะว่าจากข้อ สิบ และข้อ สิบเอ็ด พอทีนี้หนูดูนะ ข้อ สิบ เขาบอกว่า K J O K J O K เนี่ย กับ J M J O M มันเท่ากันทุกประการถูกไหม ถูกไหมคะ ทีนี้ถ้ามันเท่ากันทุกประการ มันก็เลยทำให้มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน ต่อไปข้อ สิบเอ็ด มันเลยได้ตรงนี้นะ เนี่ย เท่ากันนะคะ เอ่อ ต่อไปข้อ สิบเอ็ด เขาบอกว่า เค โอ แอล เค โอ แอล กับ เอ็ม โอ แอล เท่ากันทุกประการ เลยเป็นเหตุผลของข้อนี้ โอเค จบนะคะ อ่ะ ต่อไป ไปดูแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ ก็คือ เอ่อ ท้ายบทนั่นแหละ แบบฝึกหัดท้ายบทนั่นแหละ อ่ะ อันนี้หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด อืม มาช่วยกันดู ข้อหนึ่ง พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อใดสรุปถูกต้องใช่ไหม มีสองข้อ รูปสามเหลี่ยมสองรูปมีพื้นที่เท่ากันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ต่อไป เมื่อเคลื่อนรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งทับอีกรูปหนึ่งสนิทพอดี สามเหลี่ยมทั้งสองจะเท่ากันทุกประการ อ่ะ ข้อหนึ่งเรามาพิจารณาถูกไหม มีพื้นที่เท่ากัน ไม่จำเป็นเลยนะคะ ข้อนี้ไม่ถูก สมมุตินะ ครูมีสามเหลี่ยมรูปนี้ รูปนี้ กับสามเหลี่ยมรูป เนี่ย ถามว่ามันเท่ากันทุกประการไหม มันไม่เท่ากันทุกประการ แต่ว่าพื้นที่มันเท่ากัน อันนี้มี ยี่สิบ ตารางหน่วย ไอ้นี่ก็ ยี่สิบ ตารางหน่วย ถามว่ามันเท่ากันทุกประการไหม ไม่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งอ่ะไม่ถูกแน่ๆ แต่จำได้ไหมครั้งแรกเลยครูบอกว่าการเท่ากันทุกประการอ่ะคือมันเป็นยังไง เราใช้การเลื่อนขนานเท่านั้นถูกไหม เราใช้การเลื่อนขนานเท่ากันเท่านั้น ถ้ามันทับกันพอดีแสดงว่ามันเท่ากันทุกประการ ก็ไปดูข้อหนึ่งผิด ข้อสองถูก ช้อยไหนคะ ช้อย อันนี้ถูกทั้งสองข้อ ไม่ใช่ ไม่ถูกก็ไม่ใช่ อ่ะ นี่ได้ละ งองู เขาให้กากบาท อ่ะ โอเค ข้อสอง จากรูปต่อไปนี้ ไม่สามารถใช้ความสัมพันธ์ข้อใดพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ อี บี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม ซี อี บี อ่ะ ดูนะ มุม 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 หนูต้องรู้ก่อน เดี๋ยวครูไฮไลท์ก่อน เอ่อ เอ อี บี เอ อี บี นี่ด้านนี้ ชึบ กับ ซี อี ดี อืม ดูนะ มุม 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 หนูดูพิจารณาจาก เนี่ย มันเป็นรูปสาม เอ่อ สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหม แล้วมีเส้นทแยงมุม แต่ว่าเวลาเราดู เราดูแบบสามเหลี่ยมถูกไหมคะ แต่นักเรียนเราใช้นิยามของ เอ่อ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามาอ้างได้ ด้าน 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 ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ ใช้ได้ มุม มุม ด้านมุม ใช้ได้ ด้านมุมด้านก็ใช้ แต่ใช้ไม่ได้เลยเนี่ย คือมุม มุม มุมนะ เนี่ย ถ้าสมมติตรงเนี้ยเป็นมุม มุม เป็นมุมตรงกันข้าม อันนี้ได้ แล้ว แล้ว แล้วอีกสามมุมเนี่ย คืออะไรอ่ะ อื ใช้ไม่ได้นะคะนักเรียน ไม่สามารถนะ เขาบอกว่าไม่สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นเป็นมุมมุมมุมนะคะ ไม่สามารถใช้ได้ ข้อสาม จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม อี ดี ซี โดยความสัมพันธ์ชนิดใด อ่า มาดูกัน เอ บี ซี นี่ โอเค เอ่อ ตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบหก ด้านนี้จะเท่าไหร่ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะมันเป็นมุมตรงเนาะตรงนี้ ลบหนึ่งหนึ่งหก เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ หกสิบสี่ องศา มุมนี้เท่ากับมุมนี้ ต่อไป มีอะไรอีก มุม นี่ไง ด้านนี้ เท่ากับด้านนี้ ชึบ ชึบ แล้วก็ ด้านมุม ไอ้มุม ด้าน แล้วมุมตรงนี้ ทำไมถึงเท่ากันรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นมุมตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นได้แล้วนะคะ มุม ด้าน มุม โอเค ไปดูที่ข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ ข้อใด อืม ข้อสี่เขาถามว่า ข้อใดที่สามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้เท่ากันทุกประการ อ่ะ มาดู เท่ากันทุกประการนะ มุม ด้าน อันนี้มุม ด้าน มุม ต่อไป ด้าน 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 มุม ด้าน เพราะฉะนั้นทุกข้อค่ะ อันนี้เป็นแบบ ม ด ม อันนี้เป็นแบบ ด ด ด อันนี้เป็นแบบ ด ม ด ถูกทุกข้อเนาะ ข้อห้า จากรูปสามเหลี่ยมคู่ใดที่เท่ากันทุกประการแบบมุมด้านมุม โอเคนะ มาดูมุมด้านมุม เอามุมก่อน มันเป็นรูปสามเหลี่ยมทับซ้อนกันหลายรูปมาก อืม แต่ครูก็พอจะเห็นมุมใช่ไหม มุม ขอดูก่อน อ่ะ ดูทีละรูปนะ รูปนี้ กับรูปนี้ก่อน มุม มุม ด้าน แล้วก็มุม อ๋อ ได้เลย อันเดียว มุม ด้าน แล้วก็มุม นี่ โอเค อ่ะ ข้อหก ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง กอไก่ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง กอไก่ เอ ดี อี เท่ากันทุกประการกับ บี ซี อี แบบมุม ด้านมุม มุม ด้าน แล้วก็มุม โอเค มุม ด้าน มุม ขอไข่ ด้านมุมด้าน นี่ไงคะ ด้าน มุม แล้วก็ด้านร่วม อันนี้ก็ถูก ต่อไปด้านด้านด้าน ด้าน ด้าน ด้านร่วม อันนี้ก็ถูก เพราะฉะนั้นถูกทุกข้อ อ่ะ เดี๋ยวข้อ เจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ ครูจะไปในอีก part หนึ่ง อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปค่ะ